อันนี้เราจะออกจากบัดเก่าแล้วก็ไปหมู่บ้านชำทองเนาะทุกคนเนาะเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ที่อยู่ซำเตอนี่เนาะทุกคนเนาะ <laughs> มื้อนี้เราก็สิไปเดินทางกันให้เต็มที่แล้วพรุ่งนี้เราก็จะกลับบ้านนั่นเองเนาะ
แต่สมัย
ทุกคนนี่เนาะเฮามาฮอดบ้านชำทองเนาะเพิ่นเป็นบ้านเก่าแก่เนาะสังเกตเบิ่งไหนเนาะเมื่อกี้เฮาไปวัดเก่าแก่มาแล้วเฮาก็มานี่ก็จะเป็นแบบอัน เป็นเมืองเก่าสมัยตะกี้นะทุกคน เป็นเมืองเก่าสมัยตะกี้เบิ่งนี่เนาะเพิ่นก็จะมีแบบ แบบอัน <laughs> แบบกำแพงคือกำแพงวัดเมื่อกี้เนาะนี่เนาะทุกคนป้าทุกคน นี่กำแพงวัด อันนี้น่าจะเป็นเมืองเก่า เมืองเก่าเมืองแก่สมัยตะกี้เนาะนี่เนาะหาเบิ่งหาเห็นได้ยากละเด้อนี่ นี่เนาะ บ้านนี้ก็มีเด้อถาดเก่าเด้อทุกคน น่าจะเป็นแบบเมืองเยอะเติบอยู่ได้ทุกคนเมืองเยอะเมืองอันนั้นหลายอยู่เนาะทุกคนเนาะอันนี้ทุกคนอันนี้คือมักเงี้ยวหรือมักแง้วเนาะทุกคนเนาะ เป็น คล้ายๆคือลิ้นจีเด้อทุกคนเด้อ เนาะ ป้าน่าน่าจะแบบอยู่ซำเตอนี่น่าจะเป็นเมืองเยอะเติบแบบทุกคนโอ้นี่นี่นี่เพิ่นเพิ่นมีอันเขียนสื่อไปเลยเนาะแต่ว่ามันเป็นหนังสือธรรม น้องตุ๊กบ่ฮู้บ่ฮู้ว่า บ่ฮู้ว่ามัน บ่ฮู้ว่าเขียนสื่อว่าแนวใดเนาะแต่ นี่เนาะน้องตุ๊กจะอ่านให้ฟังเด้อ พายับ เปียง สิม มะ เอิ่ม มหาลาดปะ น่าคน อาคะเบ โอ้ทุกคนน้องตุ๊กบ่อ่านแต่น้องตุ๊กจะทายเป็นหูว่าให้ทุกคนอ่านเด้อเพราะมันเป็นหนังสือธรรมอะนะทุกคนเนาะ คือมีตัวแมงครบมือน้องตุ๊กเนาะนี่เนาะ แดงหมดเลย นี่เดี๋ยวน้องตุ๊กทายให้เบิ่ง น่าจะเป็นบุคคลสำคัญเด้อทุกคนเด้อเพิ่นเฮ็ดถาดแบบนี้นะ สีนี่เพิ่นหากับมาทาเนาะทุกคนเนาะเป็นสีที่ชาวบ้านแถวนี้เพิ่นอนุรักษ์รักษาไว้น่าจะเป็นแบบเฮือนเจ้าขุนบุญนายสมัยเก่าสมัยตะกี้เด้อบริเวณอ้อมหอนี่เนาะทุกคน
โอ้ย พระที่สวยงามทีนะ
บ่เชื่อนี่เขาเอิ้นถาดเลย
เป็นพาร์ทอันเดอร์
มีมีมีสื่อพร้อมนะมีสัญลักษณ์
มีซื้อเนาะแต่ว่าอ่านบ่ได้นะบ่
เป็นหนังสือธรรม
หนังสือหนังสือถามเนาะ
นี่เนาะทุกคนก็จะเป็นแบบอ่านหอแล้วก็เป็นแบบอ่านมีเฮือนอันนี้ก็ยังเป็นเฮือนเก่าแก่เนาะตัวนี้ก็ยังเป็นอันนั้น เนาะ ถาดตัวนี้น่ะน้องตุ๊กบาที่สื่อที่เพิ่นเขียนออบออมหอม ออมอันเสานี่น่ะน่าจะเป็นสื่อของสัตว์เนาะทุกคนเนาะเนาะ
นี่นี่คือห่อโซ่พระเนาะ
นี่หอละดีแบบอันนี้เป็นเสือพญานาคแล้วก็หนูน่าจะเป็นสิบสองราศีเนาะทุกคนเนาะแล้วก็สุสร้างอันนี้น่าจะเป็นงัวอันนี้น่าจะเป็นอ่านกว่ะทุกคนหรือว่าน่าจะเป็นนก
โบราณแบบเก่าพี่น้อง
ตัวนี้ตัวนี้ <laughs> น้องตุ๊กก็ยังบ่ฮู้เนาะทุกคนถ้าทุกคนฮู้นะทุกคนแปลมาให้น้องตุ๊กได้เด้อแต่ว่าธาตุนี่จะมีสื่อเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ลวดลายนี่มันเป็นแบบลวดลายที่เก่าแก่โบราณแล้วเพิ่นก็มีสื่ออยู่นี่เด้อ
พาพี่น้องไปเที่ยวชมในหมู่บ้าน โอ้เฮ้ยเอาไรวะ
บริเวณอ้อมหอมนี่ก็เป็นเป็นแบบอันกำแพงสวยงามเนาะ
โอ้บ้านนี้จะบอก
ทุกคนนี่เนาะน้องตุ๊กถามเขาจะว่าอันนี้คือบัตรเก่านี่เนาะทุกคนแต่ว่ายังเป็นยังเป็นอันนั้นเนาะทุกคนแต่ว่าบ่มีพระอยู่แต่ช่วงสงกรานต์นี่เพิ่นจะเปิดให้เขาสามารถไหว้พระไปเด้อได้เนาะทุกคนในเขตนี่เนาะคือวิวบรรยากาศบ้านแถวนี้โคตรงามเลยทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยมาเห็นประชาชนส่วนหลายก็หาอยู่หากินตามลองแม่น้ำซ้ำเนาะทุกคนแล้วก็ตำฮูกตำสินนี่โอ้ตำฮูกสวัสดี
ไว้
ตำมาเด้อ
ตำพะเวียง
พาเวียงอ๋ออู้กี่ดิว
สามสิบปลาย
โอ้สามสิบอ่ะโอ้งามเลยทุกคนอันนี้ว่าแซงมัน
แม่นละ
โอ้นี่เนาะ
อืม
สวยงาม
อันนี้ยังสั้นเด้งเลยเนาะอย่างนี้
ทุกคนหมู่บ้านแถวนี้นะแบบกำลังสร้างกำลังพัฒนาเนาะแต่ว่าโดยส่วนหลายเป็นเฮือนแถวนี้ก็จะเป็นอันเฮือนทรงลาวเฮือนทรงลาวแล้วก็ส่วนหลายเวลาว่างที่บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นก็จะตำฮูกตำสินเป็นอาชีพเสริมเนาะทุกคนยิ่งได้ยินว่าอันมีเขาเจ้าสาวดอกเนาะแถวนี้ป้าตำฮูกหลายแท้บ่เสียงสวัสดีโอ้ตำฮูกตำผาเวียงว่ะแม่คือว่าได้ยินอันอายอยู่เทิงเพิ่นว่ามีเขาเจ้าสาวดอกว่ะอ๋อเดี๋ยวเออเอออันนี้ก็ตำผาเวียงเนาะมีหลายกี้ขนาดมีลูกสาวหลายคนบ่ <laughs> โอ้วิวบรรยากาศแถวนี้โคตรคักโคตรงามนี่ ผู้เอ็มสาวดอก อูสาวดอกนี่ทุกคนสาวดอกหรือว่าสาวไหมเนาะนี่เนาะทุกคน
สาวไหม
สาวไหม
สาวไหมใครจะจีเลี้ยวดอกนี่
อูรอแล้วเหรอพี่เตยแล้วเหรอ
จังหวะ
นี่เนาะอันนี้ไม้ไม้ม่อนที่เฮาเลี้ยงเองแม่นบ่แม่
เออเมียนเดียว
โอ้ค่ะๆค่ะ ฮะก็เคยเห็นนี่แหละลูกอ่ะ นี่อันนี้คือไม้ม่อนเด้อทุกคนหากะสาวสดๆนี่โตมัน
โต
โอ้นั่นเดี๋ยวเอาไปขายต่อขัวกิน
คั่วกิน
<laughs> ขัวกินแซ่บ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกันตื่นเนาะแล้วล่ะบ่
อันนี้เดียวเม็ดกับอันนี้เดียว
เออ อู้นี่ดอก ดอกอะไร ม่วนเนาะทุกคนเนาะแม่เขาเขาเบิ่งได้เด้อ นี่เนาะทุกคนเขาเจ้าเลี้ยงม่วนเนาะนี่เนาะ เป็นเป็นดอกอันนี้ดอกม่อนหรือว่าตัวม่อนเฮ็ดห้างแล้วก็เป็นเป็นเบาเป็นเบาสิเนาะทุกคนนี่ก็คือเพิ่นเลี้ยงม่อนอยู่เนาะ เป็นกระตาเป็นกระตาลายกระตาคืออันอยู่ซำเตอจะขึ้นเสือเรื่องผ้าไหมสินไหม แล้วเพิ่นก็จะนิยมผลิตเองเป็นส่วนหลายเนาะทุกคนเนาะ โอ้ ฟังขับมวนแท้ สบายดี
เจ้าสบายดี
แล้วเหรอวะ
เลี้ยวนะเม็ดตอนนี้
โอ้ยแล้วแล้ว แม่เฮ็ดขายว่ะ
เออ
หรือว่าเฮ็ดเสือเอง
เออยากำเคยมาเปียบ่ไหลเออ
โอ้ โอ้โอ้บ่รู้บ่ฮู้หนูขอโทษเด้อ เออแล้วนี่ล่ะเฮาเอาไปเปียมื้อ
เอือนนะฮะเปียเซินหาจังเอ็ดเป็น
เป็นใน
ลูกเป็นลูกมันเป็นนายค่ะคืออันฝ่ายตลาด
เออ
หาจะเอ็ดไปไหล
อีแม่เฮ็ดขายเอาหรือว่าเฮ็ดเอาไว้ตำเอง
โอ้ มีผู้ซื้อก็ขาย
อ๋อ
ตำก็ตำ
โอ้ อีแม่ละพังขับเนาะพังขับ
<laughs> หนังอยู่เช้าแล้วคือว่าเหมย อยากนอนฟังครับ
ฟังขับเนาะ <laughs>
ผู้น้อยก็ลิ้นตามภาษาของเขาเจ้า
เม็ดละ
ผู้เหนือที่เอา
มิดแล้ว
เอ้ย
นี่ก็คือในบ้านเนาะหมู่บ้าน
ทุกคนอันอยู่อยู่ซัมเตอร์นี่โดยส่วนหลายเพิ่นก็จะตำฮูกตำซินเนาะถ้ามีลูกสาวหลายคนเพิ่นก็เฮ็ดกี้หลายอันเนาะทุกคน <laughs> เฮ็ดกี้
เออเอาอยู่เสื้อกูเฮือนเหรอ
เสื้อกงเงินแม่เสื้อกงเงินอีแม่ตำฮูกกันเลย
ตั้งหกชิ้นตั้งหกชิ้นชิ้นลูกตั้งหกชิ้น
อ๋อ มีกี่กี้เฮือนแม่น่ะ
ก็เจอลูกสาวอยู่นำของสามกี้ทีนี้ยัง
แน่ลูก ลูกก็ว่าแล้วว่าถ้ามีลูกสาวหลายคนนี่ก็ มีหลายกี้
ทีนี้ลูกเปิดจำยังกี้หนึ่ง
<laughs> แน่
อันแม่ สนามเนกลางอยู่สนาม
บ่ มีลูกเปิดกับพระรามีกี่นึ่งเมื่อ
ลูกสาวไปแล้วก็ลูกเปิดมา
เออ
ลูกเปิดมาอยู่
โฮโฮห้องสีนี่ยังเป็นห้องสีอันแบบเซิร์นน้ำมันเนาะทุกคนเนาะโอ้
ตามฮูก
แม่เฒ่าอยู่สนามละเลี้ยงม่อนตำฮูกเฮ็ดสวนโอ้ มันมันมัน แม่เลืออันนั้นน่ะ ตะม่วนเนาะเออ จานตะบงนี่บ่บ่จับได้แล้วเนาะ
เป็นไม้ของมันเมืองซำเตอเฮาเป็น มันเพิ่น
เนาะไอ้เนาะถ้ายานตะบงนี่จับบ่ได้แล้วเนาะ
ต่อไม้ เกลือแล้วเพิ่นก็ปิดเนาะเพิ่นก็ปิด
คนนี่เนาะมาเบิ่งอันเพิ่นสาวไหมเพิ่นละเอาตะม่อนที่เพิ่น สาวไหมเนาะมันกำลังแบบเข้าเบาแล้วเฮาอันแล้วเอาไหมที่มันเป็นเบาหั่นนะ และโตมันแบบนี้นะเพิ่นก็เอามากินเนาะทุกคน
มาเชิญกินไล่เลย มากินใบแล้ว
อย่ากินหลายเลยบ่
แซ่บเลยกินไล่ครับ
อืมน้องตุ๊กเป็นอัน เป็นคนที่มักกินตัวแมงเนาะ แต่ว่าถึกตัวแมงกัดหน่อยนึงอะแม่นโป
เอาปรับอยู่ได้ได้ เอาแล้ว
เนาะ
กินไล่ในเมื่อเดี๋ยวมันสั่งได้
กำเออเนาะมีอัน
เจอนี่ผู้สาวหลายเด้มีแต่ผู้งามๆผู้จบผู้งาม ตำฮุกก็เก่ง
บ้านชำทองนี่โอเคเนาะแต่ว่าคนรุ่นใหม่ใหญ่รุ่นนี้บางเทื่ออาจจะบ่ฮู้เนาะ บ่เฮินเพิ่นแม่เพิ่นเล่าลองเบิ่งแต่กี้นี่มีมีมีหลายเฮือนกว่านี้บ่หรือว่าตอนนี้มีมีน้อยเฮือนกว่าแม่
ตอนนี้น้อยเฮือนไอ้
น้อยเฮือนเนาะ
มันเจอนั่นมีห้องข่า
ห้ามมีห้านค้าว่ามันยามหั่นน่ะ
เออมีห้องข่าอยู่ตั้ง ตั้งดมบาน
โอ้เนาะมันเป็นบ้านนั่นเก่าแก่แท้เนาะพี่น้อง
อืมเจอนะ เดี๋ยวมีโรงเรียนอยู่หน้าเสียดเข้าก็เตียมาทางทางพี่อะ
มีมีโรงเรียน
เออ
โรงเรียนแต่อัน แต่ห้องเรือห้าห้องเรือพี่น้อง
แต่
เดือน
มาเจอนั่นเจอห้องหาเนาะ
อนุบาลไม่ว่าฮอดห้องห้า
โอ้
เออ
เจ้าเจ้า
เมื่อก่อนฮะเขาเขาเอิ้นอุดมหั่นวะ
เออ เขาเออเออประถมจบนะ
เพิ่นประถม
เออประถม
อืม
แล้วจะเอิ้นอ้อเนาะ
<coughs> เรียน
อ้อสาม
อืม
อ้อสามอ้อ
อยู่เขตวันก็วัน
อ่าแม่นบ่
มีโรงเรียนอนุบาล
ทิน
อ๋อ
แล้วปอเกียมขึ้นฮอดห้องห้า
เออปห้า
เออ
เออเออเออ
ไม่รู้อยู่ก็เลยมา
ลูกอยู่ซำเหนือ
อันนี้
วัดเก่าตอนนั้นมันมาน่ะ ตอนนั้นมันมาน่ะบ้านเฮานี่กับน่ะบ้านซำใต้น่ะมันอยู่ไกลเดียวเนาะ นี่
โดย
บ้านไปเอออยู่ข้างกลาง วัดตอนนั้นน่ะ
โอ้ อ๋อ
แล้วมาตอนนี้มันว่าซำใต้ก็มันย้ายไปภายเหนือพุ่นเด้อ แต่เฮาก็ตอนนั้นมันอยู่อยู่อยู่เตอพุ้น
อยู่เลียบน้ำทางเตอพูด
เอออยู่อยู่แปะเดียวนั้น
อยู่แปะบ้านทันเลย
เอออยู่อันน่ะบ้านเตกับบ้านเอื้อนอยู่แปะเดียวแต่ว่าครั้งบัดกับของนานั้น
โอ้
เออมันจะมีมาเขาหยาพวกนั้นมันเขาก็กับหนามาพี
ย้ายขึ้นมาตื้มเนาะย้ายบ้านมา
ใหญ่ยับบานขึ้นมาอยู่ทางเทิงเนาะ
เออยับเข้ามาอีกเขาเขาก็ไปนี่ครับอ่า
เพราะ พอเวลาย้ายบ้านนั่นปีเลย
โอ้ล้นตัวไปไหนกันนะพี่เด้อ หกสิบตัวเหลือน่ะ
โอ้หกแต่ห้าสิบป้ายหกสิบป้ายประมาณนี้
อืม แต่ก้อนนั้นมัน ก็ ตอนนั้นมันเขาก็จบ เป็นเบ้าเที่ยวนี่เด้อ
<laughs> บ่ผู้เบาหน่อยบ่
เออ เราหน่อยนี่แหละ
<laughs>
จะพูดว่า
เพราะว่าเขาเป็นผู้เบาหน่อยนี่พอนี่จิโร่เลยเนาะตอนนั้นเนาะ
แต่เห็นยามนี้ก็ยังรอเลย
จานร้ายเลย
มันเข้ามาไม่แต่ว่าเขา
มี
เอาขอบใจหลายๆเนาะพอที่ข้อมูลเฮาความร่วมมือขอบใจ
ขอบเจอเด้อขอบเจอหลายๆเด้อพอเด้อพระเจ้าเยอะอยู่อันกวงโบสถ์อ่ะ
เออ บัดตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
มามา
บ่มือเลอเขาจังเฮอนั่นเฮอเขาว่าสมมุติว่าเขาไป
ก็ก็มือเขาสั่งพระ
เออ
แต่มือเขาสงพระดอกวัดเก่าน่ะเขาจึงเปิดให้เขา
เนาะ อย่าพาไว้ปีเมือก
ปีเมื่อปีหนาว
โอ้ใบเด็เมืองป้าส่องหอย
ปีเมื่อปีหนาเนาะเดี๋ยวนี้เฮาอยู่บ้านซำทองแล้วเฮาก็เข้าไปเบิ่งภายในบ้านบ้านนี้เป็นบ้านเก่าแก่เนาะทุกคนเนาะแถวแถวเขตนี่นะมีมะพร้าวมะขามหลายแล้วก็มักอันมักเงี้ยวเนาะทุกคนเนาะส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กกับเบาเสียงซำเตอกะขอลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กกับเบาเสียงซำเตอเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย
อย่าลืมไปกดติดตามสองเบาเสียงซำไตได้เด
อย่าลืม อย่าลืมไปกด ไป้ติดตามอันพัก
อ โอ้ทาตะเอียลืมลืมลืม
ติดตามสองเมาเสียงซำเตอเลยเด้อบ๊ายบายไปแล้วเด้อ
อย่าเฮ้ย